สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะชวนมาทำไก่อบซีอิ๊วนะครับ ก็จะเป็นเมนูที่เราจะใช้หม้อหุงข้าวในการอบ ผมเริ่มต้นจากการใช้สะโพกไก่1สะโพกนะครับ มาลวกน้ำร้อนนะครับ ให้หนังตึง หลังจากนั้นเราก็จะใส่ขิงนะครับ ซอยกับหัวหอมซอยลงไป ใส่น้ำตาลลงไปครึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วก็ตามด้วยนะครับ ซอสปรุงรสประมาณ2ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซอสหอยนางรมครึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วก็ซีอิ๊วดำเลยนะครับ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็เป็นเหล้านะครับ ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใช้มือนะครับคลุกเคล้าแล้วก็นวดนะครับ ให้ส่วนผสมทั้งหมดละลายนะครับ แล้วก็ซึมเข้าไปในตัวไก่ ก็จะนวดไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้มันเข้าเนื้อเข้าน้ำนะครับ พอนวดเสร็จเราก็จะพักไว้ประมาณสัก30นาทีนะครับ เพื่อที่จะให้มันเกิดความเขาเรียกว่ามันซึมเข้าไปในตัวเนื้อของไก่ ก็จะทำให้ไก่นุ่มขึ้นนะครับ หลังจากที่ได้ที่แล้วเราก็จะพักไว้ หลังจากนั้นนะครับ ผมเตรียมหม้อหุงข้าวครับ ใส่น้ำมันลงไปสักประมาณ1ช้อนโต๊ะครับ เพื่อที่จะใช้ในการอบนะครับ แล้วก็จะเอาต้นหอมนะครับ หั่นวางไว้ที่ก้นหม้อเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยไก่นะครับ ที่เราหมักไว้ ก็เอาไปวางแบบนี้เลยครับ เอาด้านหนังขึ้นนะครับ เพราะว่ามันจะได้สวยนะครับ แล้วจะได้ตึงนะครับ แล้วก็น้ำกับส่วนผสมทั้งหมดที่เหลือเราก็ใส่ตามลงไปครับ พยายามกะดูให้มีน้ำปริมาณหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดมันน้อยเกินไปให้เราเติมน้ำเปล่าลงไปสักประมาณสัก 2-3 ช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใช้นะครับฝาปิดนะครับ แล้วก็ทำการตุ๋นไปเป็นเวลา 30 นาที ในช่วง 15 นาทีแรกเนี่ยนะครับ มันจะตัดนะครับ หม้อหุงข้าวจะตัด เราก็เปิดฝา แล้วก็เอาซีอิ๊วที่อยู่ในเป็นน้ำมาทาครับ แล้วก็ไม่ต้องกลับนะครับ ก็คือว่าทาแล้วก็เราก็อบต่อไปอีก 15 นาที ก็จะได้เป็นไก่อบนะครับ ที่รสชาติกลมกล่อมเข้มข้นนุ่มนวลนะครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆ เป็นเมนูที่อร่อยมากครับ